If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีสล็อตกันอีกเช่นเคย เราอยู่กับ ADM เกมกันอีกแล้วนะท่านผู้ชมจ้าเกมนี้พี่รักซะเหลือเกิน มา เรามาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มการแจ็คพอตรอบนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมอยู่รอบตี 1ถึงตี 3นะครับก็จะมีล่องเรือกับมาจองเวรนั่นเองท่านผู้ชมเอ่ย โอ้โหเกมแบบคือเหมาสองเลยแล้วก็ได้นะวันนี้ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาก็นะครับผมลิงก์อยู่ที่มันแรกใต้คลิปเลยนะ ขอแม่ค้าก่อนละกันวันนี้จัดวงจัดไปวัยรุ่น มหัศจรรย์แม่น้ำไทยคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูความบันเทิงเท่านั้นอีกเช่นเคยนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่กด sub กดไลค์ก็ไปกดกันให้ด้วยนะเว้ย <coughs> I love you เฉยพกมา300นะท่านผู้ชมรอบนี้ มาขอแบบโบ๊ะบะกระลำปีกระลำดอกกันเลยครับผม bet 5 บาทเช็คลงเช็คไลน์กันก่อนเลย มาดูกันว่ามันจะแบบโบรบะไหมโบรบะ ขอไปแตกโหดเหมือนโกดหมีนะ คุณแม่ค้าอยู่ไหนฮัลโหลโผล่มาแบบหน่วย2หน่วยเองนะผมยังไม่โผล่มา4องค์ครบองค์ประกอบองค์ประชุม เรื่อยๆโหแล้วเสียงแบบเข้าแบบซาวมันแบบสุดยอดเลยครับเขาตั้งใจใส่เข้ามานะครับสวัสดีครับทานได้นะครับเป็นทุกอย่างผมรู้ได้บินมาเวล เสียงเพลงมัน ของจริงแม่น้ำไทยของจริงอันเนี้ย ไปไปลูกไป ควาบเข้าไปลูก แปรไปหนึ่งที เบ็ดห้าเนี่ยมันเสียวซ่าจริงๆ โจโอ้โหโอเคสวยเลยนะครับออกอันฉันและอันเธอบวกคิวบวกคิวต่อแล้วยังไงเพื่อนมีเชื่อไหม แม่ค้าลงองค์โอ้โหพระเจ้าช่วยสี่หน่วยพอดีเป๊ะไม่ขาดไม่เกินเลยทีเดียวเชียว12หมุนนี้จะได้อะไรกันบ้าง มาดูกันมาดูกันมาดูกัน โอเคหมาม่วงเปรี้ยว แล้วลูกเจมาอย่างนั้นแหละลูกโอ้โหดอกอัญชันฉันและเธอไม่มาว่ะเพื่อนตัวแพงซะด้วย8หมุนนี้ว่ายังไงวัยรุ่น ยังไงครับโอเคครับผมเลขซีบวกเจเจบวกอะไรต่อโอ้โหเชื่อมไม่คุ้มเลยค่ากันเลยเพื่อนเชื่อมทีเดียวเอง ขอรัวๆขอรัวๆแบบสัก28คอมโบนะครับเอาให้แตกโคตรเหมือนโคตรหมีกันไปเลย <laughs> <coughs> ก็เจ็บคอนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผมเพิ่งหายไข้มานะเฮียเฮ้ยเมื่อวานไม่ลงคลิปนะ วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มกันสักหน่อย อยู่ดึกนี่เสียสุขภาพมากบอกเลยทางที่ดีปั่นตอนเช้าดีกว่าเพราะว่าตอนคืนมันแตกดีไง <laughs> โอ้โห หมดเพิ่งบอกว่าแตกดีเพิ่งบอกเมื่อกี้ว่ามันแตกดีมันให้กู42เลย <laughs> โอ้โหมันน่าไปชมมาเลยท่านผู้ชมเล่นกูซะแบบหัวแบบอะไรวะหัวแต่หัวฟรีสปินนะหัวแรกไม้แรก <coughs> รวบรวมสติสตางค์ชาร์จพลังกดไปอีกหนึ่งทีอย่างไงบ้างอย่างไงเพื่อน เรียงลายและลายล้อมหน่อยขอมาเยอะๆ <coughs> อาจจะกระแฮมเยอะนิดนึงขออภัยด้วยนะ <coughs> เอา ฮัลโหลแม่ค้ารอบที่2นะผู้ชมมาแล้วมาแล้วรอบนี้มันต้องมาแน่นอน สูดพลังหายใจลึกๆเคลือบทองไปลูกเคลือบสวยๆเคลือบทองแบบเหลืองอลามงามแท้แรตะลึงจื้อเข้าไปดึงทีมาม่วงเปรี้ยวแก้แสบคอยังไงต่อแสบด้วยเจเจต่อแล้วอะไรเพื่อนเงียบ กูนี่เท่าหายใจกันเลยท่านผู้ชมเจอแบบนี้นะ โจะเจเจเจมาจังหวะนี้มีวายสวยงามพระราม9พระราม8มันต้องแบบนั้นในลูกเรียงลายและลายดินไหลลวงไหลเลี่ยลงมา <laughs> ปวดที่อะไรก็ไม่รู้ ยังไง3ดอกสุดท้ายเพื่อนขอไอ้สัตว์เอ่ยเกลืออีกเช่นเคยหรือเปล่า จริงปูนี่ โอ้โหโอ้ my god เพื่อนแม่ค้า แจ้กูหน่อยเหอะเม็ดแพงแล้วกูเมามึงเนี่ยโอ้โหพระเจ้าช่วยกูระยะไม่สุกกันเลยทีเดียวเชียว 37.25 my god โอ้ my god เฮ้อ เป็น10เลยป่ะตอนนี้เราอัดจัดหน้ากระดานกันไปจังหวะนี้น้องชมพู่สุดเซ็กซี่สีแดงเหลืองอลามงามเหลืองอลาม <laughs> จะพูดว่าเหลืองอลามเฉยกูสีชมพูสีแดงลืมไปอู้ 1,150 อะไรวะเพื่อน เป็น30เลยมารีบๆเลยมันกำลังไหลนะผมต้องรีบอัดยัดหน้าเข้าไป คุณแม่ค้าเราจะตกใจโอ๊ะแจกกันเลยทีเดียวเชียวหรือว่า ไม่วะ <laughs> ดูลายมันดิ เหมือนแกล้งกูเลยมาบ้างเหอะปรับเบ็ดปุ๊บเกลือปั๊บเลยนะไม่ได้นะครับผมลูกเอมาเต็มจอแบบนี้มันต้องลง ยังไงสวยน้องชมพู่กูมาอีกแล้ว384 884น้องชมพู่32 33ต่อไหมโอ้โหมาแรงโก้แมงโก้โอ้โหหมาม่วงลองอกต่อด้วยหมาม่วงเปรี้ยวโอ้ my god ช็อตนี้ที่รอคอยและลอยคอยเพื่อนมันต้องผัดนานอะไรเพื่อน ให้มันได้ผนานลูกเคียวมาจังหวะนี้โอ้โหแต่กี่คอมโบไม่ได้นับแต่ว่าคือสุดจริงสุดจัดประหลัดบอกกันเลยทีเดียวเชียวท่านผู้ชม 4,100 อ่ะ โอ้โห 5K ถึงไหมวะ 10K อะตอนแรกกะจะแบบ 5K 6K ทั้งหน่อยแต่ตอนนี้คือมันถึง 5K อย่างรวดเร็ว ก็ต้องเพิ่ม bet 50แล้วก็ขอสัก 10K แล้วกันนะครับเลื่อนเป้าหมายเล็กหนึ่ง นิดนึงนิดเดียวเองนะขอ ไหนๆก็ไหลในจังหวะนี้นะครับผมมันน่าจะมาได้แล้วมั้งหรือว่ายังไงชาร์จพลังแบบกดไปหนึ่งทีกดไปคือมันต้องรอ cooldown ด้วยนะท่านผู้ชมนะเรากดรัวๆเดี๋ยวมันจะแบบตกใจหนีไปกระจกกระจายนะผมเราต้องค่อยๆรอเป็นช่วงๆไปโอ้โหแมงโกบวกชมพูชมพูต่อเคเดอะไรก็ไม่รู้แบบใหญ่ยาวซะเหลือเกิน โอ้โหพระเจ้าช่วย 1,282ขยับไมค์แป๊บใกล้ปากเกินนะครับผม เดี๋ยวเสียงหายลมเดี๋ยวเสียงหายลม <laughs> เดี๋ยวเสียงลมหายใจมันจะเข้าเอา เสียงฟุดฟัดฟุดฟัดนะครับไปฟังย้อนหลังดูแล้วแบบฮาดีนะ <laughs> เสียงลม ลมเอ้ยลมโชยโลโชยมาหน่อยโชยมาหน่อยแตกหน่อยเฮ้อป่านนั้นแหละเราต้องรอ cooldown ไอ้เพื่อน cooldown มาหรือยังมาหรือยังเพื่อนเลข10มาจังหวะนี้แตกเคลือบทองเหลืองอลามงามแท้แลตาลึงแต่ไม่ติดโอ้โหติดติดติดโอเคมาไวช่องที่3ติดประกาศดองประกาศดองต่อด้วยอะไรต่ออู้หูแม่ค้าครบ4องค์ปากงองค์ประกอบกันอีกเช่นเคยไอ้เพื่อน โอเบ็ดร้อยโอ้ my god แต่เหอะนะขอร้องฟรีแม่งเกลือเกินนะครับคือติดกัน3รอบก็คือ2หรือ3แล้ววะจำไม่ได้วะเกลือ2รอบนะที่รู้อะ40 บาทรอบหนึ่ง30 กว่ารอบหนึ่งนะครับคือแบบ บาลาโกบาลากากันเลย รอบนี้ขอเฮอะนะเบ็ดร้อยนี้พี่ขอเลย อีไม่มีติดกันเลยเพื่อนมึงดูมันทำกับฉันได้เช่นไร โอ้โหชอกช้ำและกำใจ ว่าแหละว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วมันต้องเกลือมาบ้างเถิดขอร้องเอ้ยโอเคมาสิได้อยู่ไม่เกลือเพื่อน อย่างน้อยก็ได้มาสักหินก็ยังดีนะเพื่อนนะมันจะได้แบบ ไม่ต้องเจ็บใจนะครับแต่แบบ50ปะนี้เบ็ดร้อยปะนี้ นะชอกช้ำจัดเลยนะครับถ้าได้แบบนั้นนะแต่องค์ยังดีที่ได้ 1,500 น้องว่ายังไง มากดไปต่อเลยละกันเพื่อนต่อไปอีกหนึ่งทีปิดเทอร์โบแป๊บ ปิดสูตรปิดสูตรเทอร์โบล้างความจังไรนะครับสูตรเฮีย <laughs> มันเป็นความเชื่อเฮียนะครับอู้อู้อู้ อู้หลายอู้เหลือเกินกู bet ร้อยรอบที่2โอ้โหผ่านกับเรียกได้ว่าห่างยังไม่ถึง20หมุนเลยไหมเมื่อกี้ ติดรัวแบบนี้กูว่าเกลือ <laughs> กูได้กินโตโต้ท่านผู้ชมจ้าคือแบบแปลกๆนะแปลกๆเลยเนี่ยเห็นไหมกูว่าอะไรแปลกๆแล้วเริ่มแล้วหรือว่าจะมาแล้วหรือว่าเลข10เลข A มาโอ้ยทุยเลข A ว่ะตัว A มา คูณ4อยู่นะครับผมกูว่ามันแปลกๆจริงนะครับท่านผู้ชมจ้าคือแบบมัน ดูเดี๋ยว ลายแปลกๆนะ โอ้โหชมพู่ช่องเดียวโอ้ my god มาโมกเปรี้ยวมาแก้เจ็บคอแล้วก็ต่อลูกคิวมาต่อเนื่องแล้วก็อะไรต่อไม่มีโอเครู้เรื่อง ขอสักดอกหนึ่งหนักๆได้ไหมขอร้องเลยนะ คือแบบเกลือมาติดๆกันเลยนะ free spin คือไม่รุ่งจริงๆกับ free spin เนี่ยแต่ถ้าซื้ออะโอเคอยู่แต่ว่าถ้าแบบขึ้นฟรีเองนี่มันโคตรเกลือแต่ประจำเลยเฮียเนี่ย ลูกจูบจะโลกอู้ป่าม่วงไปดีครับป่าม่วงร้องโอกไอ้เพื่อนมาสิช็อตนี้ได้สิครับผมได้สิพี่ 10K ไปแล้วเพื่อนเอ่ย โอ้โหหลอกกวนตีนมาก 15,000ไอ้เพื่อน 15,000โอ้โหดอกเดียวคือแบบฟันหัวแบะเลยนะครับแม่ค้าคือตกใจเอ๊ะอะไรยังไง เอาเข้าไปลูกสวยรอบนี้คือสวยเลย คือเขาเรียกว่าเก็บทั้งต้นทั้งดอกเลยนะครับผมคือไม่มันเกลือมานานไง ขอดึงดูดพลังชีวิตเขาได้มา 22,000 หรือว่า 22K นะครับผมรอบนี้โอ้โหสุดจริง ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่าลิงก์ที่เป็นแรกใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์กันมาก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆ